it's <laughs> me พูปผวงไปวันไกลมอบความเป็นไทยให้ดวงดาแต่รักงานการเก่าจะเาเข้าดีจากบางเรองควรจะืตต่อ Amém.